ต่อไปคนหมายเลข6นะคะเอ้ย คนหมายเลข6คุณใครหมายเลข6ไปดูนะคะคนหมายเลข6จะมีสัมผัสที่6คนหมายเลข6น่ารักสำเร็จง่ายๆสบายๆรักสะอาดจิตใจดี คนหมายเลข6คะฟังนะคะ คนหมายเลข5น่ะจริงๆแล้วมันไปตรงกับคนที่ทำงานวัวตายควายล้มเลยนะจริงๆแต่ยังไงก็สำเร็จอะแต่ต้องคิดใหญ่ให้เป็นนะคะทีนี้คนหมายเลข6คนหมายเลข6แบบนี้เลยค่ะง่ายๆสบายๆชอบอะไรง่ายๆชอบจุ๋มจิ๋มหยุมหยิมชอบแบบน่ารักน่ารักชอบความสะอาดชอบแบบคนพูดเพราะๆชอบแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีสัมผัสที่6เฮ้ยรู้สึกว่าคนนี้จะไม่โอเคกับฉันเฮ้ยรู้สึกว่าฉันทำอันนี้แล้วฉันจะรวยเฮ้ยรู้สึกว่าฉันมาถูกทางแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เลข6นะคะเลข6ไม่เหนื่อยค่ะเลข6ไม่เหนื่อยนะคะถ้าใครที่ตอนนี้เป็นเลข6แล้วเหนื่อยผิดทางผิดลู่ผิดลู่ เพราะเลข6ต้องไม่เหนื่อยค่ะเขากำหนดชะตาชีวิตมาให้ไม่เหนื่อยต้องไปหาอะไรทำที่ง่ายๆสบายๆคนรักไม่เหนื่อยมากแล้วจะรวย นี่คือเรื่องจริงนะคะถ้าคุณไปทำวัวตายควายล้มเหมือนเลข5คุณไม่รอด เพราะดวงชะตาไม่ได้กำหนดให้คุณต้องวัวตายควายล้มเขากำหนดให้คุณต้องง่ายๆสบายๆเพราะคุณมีสัมผัสอยู่แล้วว่าสิ่งนี้คุณทำคุณจะดีสิ่งนี้คุณทำแล้วมันไม่ดีคุณมีสัมผัสอยู่แล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคนหมายเลข6ท่องไว้เลยง่ายๆสบายๆอย่าคิดเยอะจิตเบาๆใจสบายๆนะคะถ้าเลขไหนดีแล้วจะไม่บอกวิธีแก้อะไรทั้งนั้นแหละนะคะก็พูดไปตามเนื้อความหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโอ้ยคนหมายเลข6เป็นคนน่ารักนะคะคุณพูดจาอะไรกับใครพูดขนาดแบบตะคอกเขาอย่างเงี้ยค่ะอย่านะอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะมองเป็นแบบว่าอย่านะอย่างเงี้ยค่ะโอเคไหมคนหมายเลข6เป็นแบบนี้ค่ะคือลองคนหมายเลข5สิแค่บอกว่าอย่านะ คนก็มองว่าคนหมายเลข5มันอย่านะอะไรแบบเนี้ยคุณเห็นไหมมันต่างกันตรงนี้นะมันต่างกันตรงแบบพลังนะคะเพราะฉะนั้นคนหมายเลข6อย่าไปแบบใส่พลังเหมือนคนหมายเลข5คนหมายเลข5ก็อย่าหน่อมแนมต่อมแต้มอาโนเนะคิคุนะคะเพราะเดี๋ยวมันสลับกันแล้วมันจะไม่ work ชอบระเซ นะคะถูกใจกันละสิอยากหมายเลข6กันใหญ่เลยนะ